ขอบคุณค่ะแม่วะ อ้าวคิดหยังน้อบาน ยืนคิดหยังน้อบานโอ้ยโอ้ย โอ้ย ไม่เอานะลูกนะไม่เอานะคะ ไม่เอานะคะ เอา หล่นแล้วโอ้ยเปียกเลยทราย ปัดด้วย รกหญ้ารกหญ้าให้ย้ายน่ะรกหญ้า นั่นรกต้นหญ้านั่นนั่นนี่นี่นี่เออมือรก น้ำลายรกขึ้น เออเออเออได้ไหม อุ้ย ได้แล้วจับขึ้นมานี่ เอาขึ้นมาเอาขึ้นตั้งไว้ เอาตั้งเออโอ้ยเก่งมาก โน่นคันหนึ่งอ่ะ เขายังขาว่าได้ถึงถีบว่าได้เป็น ถีบว่าได้เป็นแต่ว่าขานั่นหลุดคนละขางจะว่าเอาเงือดบ่ ขาถีบอ่ะ คนละขาง อ้าวชนกันเลย จะฝนตก ขึ้นรถน้อยยาก็ได้วะเนี่ย อ้าวพอเอาขึ้นลูก เออระวังแทงตาด้วยลูกนี่แทงตา ปึ๊บ แล้วแหลมซะละ ไม่เอานะคะ อันนั้นของตาลูกอันนี้ของตานะ แน่ ยายเพิ่งพูดเมื่อกี้นี่ไม่เอา ไม่เอานี่ของตา
ตาดูไหม